สวัสดีครับ วันนี้พามาชมแปลงผักนะครับ นี่นะครับผัก นะครับ ผักกาดขาวนะครับ นี่ครับผักกาดขาวนะครับ ครับผักกาดขาว ครับ นี่ครับเขียวปีนะครับนี่เขียวปีนะครับ นะครับ ผักเขียวปีครับ เขียวปีสวยไหมครับนี่ครับเขียวปี เขียวปีนะครับ ตรงนี้เขียวปีนะครับ
ต้นหอม
นี่นะครับ ต้นหอม ครับนี่ต้นหอมสวยไหมครับ นี่ต้นหอมครับต้นนั้นต้นหอม นะครับต้นหอม
ผักชี
นี่ครับผักชีนี่ครับผักชีนะครับ นี่ผักชี
ต้นหอม
นี่ครับต้นหอม นี่ครับ ครับผัก ผัก ครับ นี่ผักเต็มเลยนะครับ แล้วก็ต้นมะขูนะครับดูนี่ ต้นมะขูครับ
นั่นปลานั่งรัก
ครับ นี่ครับ
เป็นปลานั่งรักสี่ปลาเดี๋ยว
นี่ครับ
งามบ่
งามนะครับ นะครับ สวยแล้วครับนี่นะครับ ครับ นะครับ นี่ สวยนะครับ แล้วก็ผักสวยไหมนะครับนี่ นะครับนี่ นี่ นะครับ ผักครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ